สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกก็มาอยู่ที่ชาญยนต์อินฟินิตี้นะคะหนึ่งสาขาของชาญยนต์นะคะ ที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจในการเข้ามารับบริการไม่ว่าจะเป็นซื้อรถหรือว่าซ่อมรถก็ตามนะคะ ก็วันนี้เซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านเนาะมาอยู่กับรถ Neo Sport Cafe ค่ะ นั่นก็คือ ซี บี นะคะ ซี บี Series อ่ะทำไมถึงเรียก ซี บี Series เพราะว่าวันนี้เซลล์พี่นกนะคะ พามาดูทั้งตัวรุ่นพี่อย่าง ซี บี สามร้อย อาร์ ค่ะ นี่คันที่อยู่ใกล้ทางฝั่งนี้ และรุ่นน้องอย่าง ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ค่ะ นี่คันที่อ่าสีดำอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะเนาะก็ให้ดูเปรียบเทียบกันไปเลยทั้งรุ่นพี่และก็รุ่นน้องค่ะ ทั้งสองคันนี้นะคะก็เป็นรถสไตล์ Neo Sport Cafe นะคะ อย่างที่เซลล์พี่นกบอก ก็คือสาย Naked นะคะ จริงๆจะชอบกันมากเนาะเนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็นรถที่ค่อนข้างขับสบายทั้งตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ CB สามร้อย เลยอ่ะตัวที่จอดคู่กันตรงนี้นะคะ CB สามร้อย เนี่ยคือโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่จอดให้เห็นนะคะจะเป็นสองสีคือสีดำแล้วก็สีแดง ใช้โทนสีล้วนนะคะ ก็จะทำให้แบบรถดูดูชัดเจนมากขึ้นนะคะ ยิ่งสีดำนี่บอกเลยว่าเขาหล่อดุมากๆนะคะ รุ่นที่เป็น CB สามร้อย เขามาเป็นรุ่นรุ่นท็อปนะคะทำมารุ่นเดียวเลยก็คือรุ่นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ พร้อม G Sensor ส่วนคันสีดำนะคะ น้องเล็กตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายมือตัวเนี้ย รุ่นที่เซลล์พี่นกเอามาให้ชมนะคะ เป็นโฉม สองพันสิบแปด นะคะทำไมถึงเลือกโฉมนี้ เลือกโฉมนี้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นหนักนั่นเองค่ะ แล้วก็คันที่เอามาจอดให้มาจอดเทียบให้ดูจะเป็น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นที่เป็นดิสเบรกนะคะ จะไม่ใช่ เอ บี เอส ค่ะ แต่ว่าจอดให้เห็นในส่วนของดีไซน์นะคะ รูปลักษณะ แล้วก็ในส่วนของ Dimension นั่นเองอ่ะเดี๋ยวทวนทบทวนนะคะ จริงๆก็มีพูดในหลายๆคลิปละ แต่ว่าขอทวนในส่วนของ Dimension ของรถทั้งสองรุ่นเลยละกันนะคะ เริ่มจากตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะโฉม standard ตรงนี้ในส่วนของ Dimension นะคะ ความยาวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ ให้ดูนะคะความยาวของตัวรถนะคะ หนึ่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเทียบจาก spec sheet นะคะของตัว CB สามร้อย นะคะรุ่นพี่ ตัว CB สามร้อย นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ ซึ่งจะยาวกว่ากันอยู่ประมาณ สิบ มิลลิเมตรนะคะนี่ ก็เขาตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสรีระเขาก็จะดูยาวขึ้นด้วย ในส่วนของความกว้างของตัวรถนะคะ ของ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ ส่วนของตัว CB สามร้อย นะคะ ความกว้างของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิเมตรค่ะ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ ความสูงของตัวรถนะคะ จากพื้นถึงท้องเครื่องนะคะ ของเขาเนี่ยความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งตัวนี้อาจจะแบบดูได้ไม่ชัดมาก เนื่องจากว่า ตั้งอยู่บนขาตั้งนะคะ ซึ่งล้อเขาจะลอยขึ้นมานิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยความสูงของเขาจะไม่ใช่ความสูงจริงนะคะ จะสูงเกินจริงนะคะ แต่ถ้าความสูงเวลาที่จอดจากท้องเครื่องนะคะ ถึงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ อ่ะ ส่วนของ CB สามร้อย นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ อันนี้คือในส่วนของ CB สามร้อย นะคะ อ่า ความสูงของพี่ใหญ่ของเขานะคะ CB สามร้อย จะอยู่ที่ หนึ่งพันกับเก้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ หนึ่งพันกับเก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่ง สูงกว่าเดิมนะคะ ถึง สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรด้วยกัน อันนี้แปลว่าอะไร ความสูงที่จากท้องเครื่องนะคะ ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ทำให้เราขับในสภาพถนนที่ ขรุขระหรือเป็นลูกระนาดได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วอย่างนี้สูงเพิ่มขึ้นอย่างนี้การขับขี่จะลำบากมากขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเซลพินกให้ดูความสูงจากพื้นถึงเบาะกันค่ะ ความสูงเนาะจากพื้นถึงเบาะนะคะ เวลาที่ผู้ขับขี่ขับเนี่ยความสูงของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตรค่ะ นี่นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวไปใกล้ๆตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ความสูงนะคะ จาก พื้นนะคะขึ้นมาถึงเบาะเนี่ยตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ dimension ในการขับขี่นะคะ ตัว สามร้อย นี่ จะสูงขึ้นมาจากเดิมแค่ ห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ดังนั้นแทบจะไม่มีผลในการขับขี่เลยก็ว่าได้นะคะ ยังขับสบายอยู่นั่นเองค่ะ ยังขับสบายอยู่ และเพิ่มในเรื่องของสามารถขับบนสภาพถนนที่มีความขรุขระหรือว่าแบบเป็นลูกระนาดได้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าท้องเครื่องของเขาเนี่ยสูงขึ้นนั่นเอง มาต่อกันในส่วนของน้ำหนักของตัวรถนะคะ ตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ ส่วนตัว CB สามร้อย นะคะ ของเขาก็จะมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมค่ะ ก็จะหนักมากกว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลนั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ มีอะไรที่แตกต่างกันอีกบ้าง เดี๋ยวเราจะพูดไปทีละจุดเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ส่วนหน้า เอาแบบเมื่อกี้เราพูดสรีระโดยรวมแล้วว่าโดยรวมเนี่ยตัว CB สามร้อย นะคะ ของเขาก็จะดูแบบใหญ่มากขึ้นนะคะ ดูยาวมากขึ้น สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ทั้งในส่วนของ อ่า ตัวรถแล้วก็ในส่วนของ Dimension ในการขับขี่นะคะ เน้นแนวสปอร์ตมากขึ้น ใต้ท้องเครื่องก็สูงขึ้นนะคะ ขับบนถนนที่มีความเป็นลูกระนาดก็จะทำได้ดีขึ้น แล้วก็คันนี้ในส่วนของภายนอกนะคะ ที่มองเห็นอย่างชัดๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของโทนสีนะคะ สีของตัว ซี บี สามร้อย นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็เป็นดำตลอดทั้งคันก็ว่าได้นะคะ ดำยันโช้คนะคะ ตัวโช้คของ ซี บี สามร้อย รุ่นพี่นะคะ ก็ให้สีดำมา แต่อันเนี้ยไม่ใช่ว่า ซี บี สามร้อย จะเป็นโช้ค upside down สีดำทั้งหมดนะคะ จะเฉพาะคันสีดำนี้เท่านั้น ในขณะที่ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รุ่นน้องของเขาจะเป็นโช้คอัพสีทองนะคะ เป็น upside down เหมือนกัน ทั้งสองรุ่นนะคะ ขนาดโช้คอัพเท่ากัน ก็คืออยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเป็นโช้คขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ ทั้งสอง ทั้งสองรุ่นนะคะ เป็นโคมไฟหน้าเหมือนกันเนาะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ตรงเปลือกของที่ครอบโคมไฟหน้านะคะ ของ ซี บี สามร้อย นะคะ ของเขาจะเป็นสีดำนี่ กรอบครอบไฟนะคะ เป็นสีดำ ส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ หรือสีโครเมียมนั่นเองอ่ะ ตัวต่อมานะคะ ที่เห็นความแตกต่างก็คือในเรื่องของ ลายนะคะ ของตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ เขาจะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นลาย คาดตรงตัวถังนะคะ เพิ่มในส่วนของลูกเล่นมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีโลโก้แบบนูน คำว่า Honda ติดอยู่นะคะ แบบนี้ ส่วนของ ซี บี สามร้อย นะคะ ในส่วนของตัวถังของเขาเน้นในเรื่องของ สีดำตลอดคันอย่างที่เซลล์พี่นกบอกนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ปีกนกแล้วก็มีคำว่า Honda แปะอยู่ ตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะ มีสติกเกอร์โลโก้คำว่า ซี บี สามร้อย ให้มานะคะ อ่ะนอกจากนี้นะคะที่เห็นด้วยสายตาได้อย่างชัดเจนก็คือในส่วนของหม้อน้ำนะคะของ CB สามร้อย เนี่ยของเขาจะเป็นสีดำนะคะอย่างที่เซลล์พี่นกบอกก็คือเน้นให้ดูดูเข้ากับตัวรถนะคะเป็นสีแบบเดียวกันแล้วก็คอท่อนะคะนี่อันนี้ในส่วนของคอท่อไอเสียนะคะก็ให้มาเป็นอ่าสีสีแดงนะคะตัวนี้ออกสีแดงๆอ่ะส่วนของตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะของตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยในส่วนของหม้อน้ำนะคะก็จะเห็นว่าหม้อน้ำของเขาเนี่ยเป็นสีสีเงินนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวท่อไอเสียนะคะก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะคะให้ดูแล้วก็ด้านข้างของเขานะคะตรงนี้ก็จะมีคำว่าโลโก้คำว่า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะก็จะทำให้เห็นว่าแบบเป็นรุ่นอะไรนั่นเองอ่ะมาต่อกันในส่วนของระบบเบรกหน้านะคะเบรกหน้าของ CB สามร้อย อาร์ นะคะจะเป็นแบบดิสเบรกนะคะเป็นดิสเบรกพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะตัวนี้จานเบรกนะคะแยกชิ้นขนาด สองร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรแล้วก็มาพร้อมกับ Radial Mount สี่ pot นะคะอ่าอันนี้เป็นให้มา สี่ pot เลยจับด้านหน้าด้านหลังนะคะเป็นแบบ Radial Mount สายพันธุ์รถแข่งเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะในส่วนของรุ่นน้องนะคะอย่างตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะระบบเบรกตัวที่เอามาโชว์ตัวนี้นะคะก็เป็นดิสเบรกนะคะอันนี้ไม่ได้ให้ เอ บี เอส มาแต่ว่าให้ในส่วนของคาลิปเปอร์นะคะแบบ Radial Mount สี่ pot เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของเฟรมนะคะทั้งตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว ซี บี สามร้อย เป็นเฟรมแบบ Inner Pivot Type Diamond Frame นะคะก็คือเป็นเฟรมถักนั่นเองอ่ะในส่วนของตัวท่อไอเสียนะคะตัวนี้คือท่อไอเสียของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะของเขาจะเป็นท่อสั้นแบบนี้นะคะซึ่งจะแตกต่างกับตัว ซี บี สามร้อย นะคะซึ่งในส่วนของท่อ ซี บี สามร้อย นะคะก็จะดูแบบดูสมกับเป็นรถสปอร์ตมากขึ้นนะคะท่อของเขาก็จะเป็นท่อแบบขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีไซน์ใหม่ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าสตาร์ททีบิดคันเร่งทีเนี่ยคือเสียงเร้าใจมากๆนะคะบอกเลยว่าแบบสายรถสปอร์ตอชอบแบบสไตล์รถสปอร์ตอันเนี้ยแค่เสียงก็เร้าใจสุดๆแล้วค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของท่อของ ซี บี สามร้อย อาร์ ค่ะต่อจากท่อนะคะก็มาสู่ในเรื่องของระบบห้ามล้อหลังกันค่ะอันนี้เป็นระบบห้ามล้อหลังของ ซี บี สามร้อย อาร์ นะคะห้ามล้อหลังเนี่ยก็เป็นแบบไฮดรอลิกดิสเบรกแบบจานแยกชิ้นเช่นเดียวกันนะคะขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรค่ะเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ซี บี สามร้อย บอกเลยว่าให้มาแน่นแล้วก็จัดเต็มมากเพราะว่าให้ในส่วนของ เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยค่ะ ข้ามมาที่ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ค่ะ ในส่วนของระบบห้ามล้อหลังนะคะ ตัวนี้อย่างที่เซลล์พี่นกบอก ตัวที่เอามาโชว์ เอามาให้ดูเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ เป็นดิสเบรกนะคะ ดังนั้นในส่วนของห้ามล้อหลังของเขา ก็จะเป็นห้ามล้อหลังแบบไฮดรอลิกนะคะ เป็นดิสเบรกขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเท่ากัน แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ให้ เอ บี เอส มานะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ปรับได้นะคะ อันนี้คือตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวที่เป็น สามร้อยห้าสิบ นะคะ โช้คอัพหลังของเขาก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ขนาดของยางเนาะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ใช้ยางของดันลอปนะคะ ขนาดยางเท่ากันเลย เริ่มจากในส่วนของล้อหลังก่อนละกันเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ล้อหลังนะคะ ล้อหลังของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ ซี บี สามร้อย อาร์ นะคะ ยางหลังจะขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นยางแบบ tubeless นะคะ ไม่มียางในค่ะ ของยางหน้านะคะ ของทั้ง ซี บี สามร้อย อาร์ แล้วก็ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ขนาดยางเท่ากันนะคะ แล้วก็เป็นดันลอปเหมือนกัน ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ อ่ะ มาต่อกันในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถนะคะ ว่าทั้งสองตัวนี้สมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเริ่มจากตัวน้องเล็กนะคะของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ กันก่อนละกันนะคะ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อันนี้มาพร้อมกับแรงม้านะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แรงม้านะคะ ม้า สิบเจ็ด ตัวอยู่ที่ เก้าพัน รอบนะคะ ต่อนาที ส่วนแรงบิดนะคะ อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนรุ่นพี่นะคะ อย่างตัว ซี บี สามร้อย นี่ ตัวนี้สายพันธุ์สนามแข่งนะคะ เทคโนโลยีให้มาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับรถในสนามแข่งเลย อันนี้บอกเลยว่าในส่วนของ สมรรถนะนะคะ สมรรถภาพต่างๆของเขาเนี่ยมาเหนือมาเต็มมากๆนะคะ ในส่วนของม้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีค่ะ อันนี้บอกเลยว่าแรงขึ้นนะคะ แล้วก็บิดติดมือมากขึ้น ใครที่แบบชอบรถแรงๆนะคะ บิดติดมือบอกเลยว่าจะต้องมองหาตัว ซี บี สามร้อย อาร์ นะคะ อันนี้ตอบโจทย์แน่ๆค่ะ ในส่วนของความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตัว ซี บี สามร้อย อาร์ เนี่ย ความจุถังน้ำมันใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สิบ ลิตร ในขณะที่ตัวรุ่นน้องอย่าง ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ แปดจุดห้า ลิตรค่ะ ส่วนในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน บอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ ในส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สามสิบ ห้าจุดหกแปด กิโลเมตรต่อลิตร ก็ตีเป็น สามสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ในส่วนของพี่ใหญ่ของเขา CB300R อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ นี่ เห็นแรงๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ากินน้ำมันไม่มากเลยนะคะ อันนี้คุ้มมากๆสำหรับคนที่แบบอยากได้รถแรง แต่ก็ไม่อยากสิ้นเปลืองในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันนะคะ CB300R บอกเลยว่า ให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีมากๆนะคะ เหมาะแก่การใช้งานเลยค่ะ แล้วถ้าต้องตัดสินใจเลือกนะคะ จะตัดสินใจเลือกรุ่นไหนดี บอกเลยว่าในฐานะของคนขายนะคะ คือถามว่ารุ่นไหนดีเนี่ย มันแล้วแต่ว่ามันตอบโจทย์เรื่องอะไรนะคะ ถ้าหารถแรง แรง แรงม้าเยอะๆ แรงบิด แรงๆ บอกเลยว่าก็ต้องเป็น CB300R นะคะ แต่ราคาเขาก็ แรง ตาม ตัวรถเช่นกันนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวของ Honda นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ค่ะ ของชาญยนต์เนาะทุกสาขาเลย เราขายเท่าราคาเปิดตัวไม่ได้บวกราคาเพิ่มขึ้นนะคะ Honda เปิดมาเท่าไหร่ก็ให้เท่ากันเลย มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนาะ ตัวนี้ทำสัญญาผ่านก็รับรถไปขับกันได้เลยนะคะ ส่วนของ ค่างวดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ส่วน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ตอบโจทย์ใคร ก็ตอบโจทย์ในส่วนของอ่าลูกค้าที่อยากได้รถสไตล์สปอร์ต feeling สปอร์ตนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ต้องการการขับขี่ที่แบบความเร็วจัดๆ หรือว่า รถที่แรงมากๆขนาดนั้นยังต้องการ safe ในเรื่องของความปลอดภัย แต่อยากได้ไลฟ์สไตล์แบบสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ กับเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็อันนี้ที่สำคัญนะ ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ของทางชาญยนต์ เรามีเหลืออยู่แค่ไม่กี่คันละ เหลือสีดำกับสีขาวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นอะไร ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ของเรามีการช่วยเงินดาวนะคะ ช่วยเงินดาวสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำสัญญาผ่านนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน สามารถ ใช้เงินที่ทางร้านออกดาวให้นะคะ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินดาวทั้งหมดได้เลย และลูกค้าก็เตรียมผ่อนอย่างเดียวได้เลยค่ะ สบายๆเลย บอกแล้วว่ารถมันดีทั้งสองแบบนะคะ แต่ว่าตอบโจทย์ของท่านไหนอยู่ที่ว่ามองหา มองหารถแบบไหนแล้วก็อยากได้การใช้งานแบบไหนนะคะแน่แต่ไม่ว่าจะอยากได้แบบไหนนะคะ ที่ชาญยนต์ก็มีให้เลือกทั้งสองแบบ แต่อาจจะต้องรีบนิดนึงนะคะ ในส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนื่องจากว่าตอนนี้มีจำนวนจำกัดละนะคะกำลังจะหมดแล้วนะคะ สีดำรู้สึกจะเหลืออยู่ประมาณ สี่คันนะคะ แล้วก็สีขาวรู้สึกจะเหลืออยู่ประมาณ ห้า คันเนาะ จริงๆ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลิตอยู่ สาม สีนะคะ แต่เหลือว่างแล้วก็จัดโปรโมชั่นแบบถล่มทลายขนาดนี้นะคะ แค่ สอง สี ในส่วนของตัว CB300 นะคะ นี่ เรามีครบทั้ง สาม สีเลยค่ะ อยากขับเป็นคนแรกๆ อยากขับก่อนใครบอกเลยว่าตรงมาที่ชาญยนต์เท่านั้นค่ะ วันนี้ก็ให้ข้อมูลกันอย่างครบถ้วนแล้วเนาะ เซลล์พี่นกก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ